รอบ แปดทีมเลยนะครับ รอบแปดทีมนี่เป็นรอบน็อกเอาท์นะครับ แพ้ตกรอบครับ ชนะเข้ารอบ ตอนนี้ชิงกันเลยครับใครใครชนะนี่เข้ารอบเป็นอันดับสองแน่นอนครับ ใครแพ้นี่ต้องไปจับ ฉลากด้วยกันกับบานาด เอฟ ซี แล้วก็บอลออปชั่นนะครับจะมีทีมเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นนะครับที่ตกรอบในรอบนี้ ยกมายังได้อยู่ครับโลดทีวีถูก ไหลมาครับหมายเลขเก้าโลดโอ้โห ลูกดี มาครับ ทีมพ่อค้าหล่อและใจดีครับ ได้ยิงลูกนี้ครับหลุดออกหลังไป
เอาเห็นมานะนั่นแหละ ฮะ มานะอยู่ก็คิดว่าไม่กินหมู หมูเที่ยวกันเลย หมูเที่ยวกันเลย
อยู่ที่ ปอขารอครับ
สองทุ่ม ยาเทียมบอก ยาเทียมยาเทียมบอลสนาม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 บอล มันห้องอ่ะ ให้ประกันซอย หนึ่งก็ เดี๋ยวปิ๊กแวะอยู่ดิเดี๋ยวไปส่งน้องเขาบอกผมลืมเครื่องอยู่ดิ อ๋อ ยกเครื่อง
ทิ้งยาวเลยครับเบาอิ๋ว อย่างดักได้ครับพอขารอ หาบอลมาครับ ขารอ ดอกหนึ่งทีหนึ่งหมายเลขสิบยิงลูกนี้ยังรับไว้ได้ครับ
ยาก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 
มาเข้าทางหมายเลขแปดแปดของพ่อขารอ
เออ
ไหลมาอีกทีครับหมายเลขเจ็ดสองยกไปบอลลงได้ ยังได้อยู่ครับไหลมาก็ยิงอีกทีนึงอ่ะยังช่วยกันบล็อกไว้ได้ครับ ฮะ ไหลมาครับ หาวิธีเจาะอยู่ครับพอขารอยกมาอีกทีลูกนี้ ถิงยาวมาเลยครับลูกนี้ ยาวจนไม่เจอเพื่อนเลยฮะ
แน่นอนอย่างนั้น
มาขึ้นมา พอมาที่หมายเลขเจ็ดสิบสองครับของพ่อขาหล่อจิ้มมาอีกทีนึง เอามาเข้าทางหมายเลขแปดแปดครับ โอ้ลื่นไปหน่อยครับ
อย่างเราพี่เล่นบอลเล่นบอลเล่นเล่นบอลด่ามาก่อน
มาครับมาครับพ่อขาหล่อไหลมาบังไอ้ว่าไง หลอกหนึ่งอีกทีนึงยังไม่ผ่าน โอ้ยังยิงไม่เข้านะครับ ยังติดเซฟอยู่ นี่เราดูว่ารองเท้าใครเกาะสนามได้ดีกว่ากันนะฮะ ใครไม่มีดอกยางนี่ลื่น แน่นอนครับยกมาครับโลดทีวีทู เจ้าทัศน์ ยกมา อย่ามาเข้าทางของ ขาหล่อครับจิ้มออกมาทางด้านขวาหมายเลข อย่างทันครับลูกนี้ เอามาครับอยู่ที่ พอขาหล่อ ยกมาไม่มีใครครับ เก็บบอลลงไว้ได้ ถ่ายมาอีกทียังติดนะ ไหลมาอีกทีหนึ่ง ลูกนี้ ก่อนจะอยู่ที่ ข้อขารอครับ ยิงไปตรงนี้เอ้า สกัดเข้าประตูตัวเองไปครับผู้รักษาประตูลูกนี้ ออกดาบไปก่อนนะครับ พ่อขาหล่อหล่อและใจดีมากนะครับ ออกดำโลดทีวี
ทีมมึงทีมเอ็ดทีมโลด
ดูทรงแล้วทีมที่จะต้องจับฉลากนี่ น่าจะเป็น บาดาเอฟซีครับ BallOption แล้วก็ น่าจะเป็นโลดทีวีถูกนะฮะ ตามตัวก่อนเลยครับเจ้าโลด ไม่ได้ครับยังมีเวลาอยู่อีกสิบนาทีครับ นั่นแหละตอนไปจับสายให้เขาไปนั่งกันอยู่สามคนเนี่ยเป็นไงล่ะ <laughs> ทีมตัวเองแค่ต้องต้องมานั่งจับฉลาก มาครับจะอยู่ที่หมายเลขเจ็ดสิบสองครับ อ่ะขอโอเคครับ ต้องเอาหน่อยนะครับรอดทีวีถูก ทำเป็นงานจะต้องไปจับฉลากนะครับ มาครับพ่อค้าล่อลูกนี้ เลยไปนิดเดียวเองครับ ขอเวลาครับขอเวลานอกครับ โลดทีวี
พี่บอกไง ไอ้นี่ไงสามคนนั่งจับฉลากด้วยกันสามคนแล้วเป็นไงล่ะ
ตอนไลฟ์ตอนไลฟ์จับสลากแบ่งกลุ่มเลยนั่งด้วยกันสามคนเลย ตอนนี้น่าจะต้องมาจับฉลากเพื่อจะเข้ารอบกันอยู่สามคนนะฮะ มีว่านาเอฟซี BallOption แล้วก็จะโลดนะครับ
เป็นว่าเปลี่ยนเพลงนี้ไม่มีแรงเตะบอล
มีมีอยู่เพลงเดียวครับมีทำนองเดียวครับ
เขาบอกไม่มีแรงเตะบอลแล้ว
มีมีแค่ทำนองเดียวครับ
ฮะ โอ้ยเบื่อแล้วเจอเบื่อแล้วเจอกันไม่ไม่ได้กันสักทีไม่รู้จะเจอทำไม
ต่อเลย
มันมันต้องเพลงขึ้นกะ
ฮะ
มันมีแต่เพลงขึ้น
โหลดมาเดียวแต่นะ
อันนี้มาดูมา ไทยบ้านเนี่ยพี่ เออหมอ ได้บอลไทยบ้านรายการไทยบ้านครับนะ ต้องมีแดนแดนนะเพลงแดนนะ มีเพลงแดน
ไปเปลี่ยนคนเดียวโทรศัพท์ไปเสียบมันกัน เสียบได้ เอาที่ขั้นย่อยก็ใส่อันเดียวจบเป็นแน่นกับเป็นดัง
พูดอะไรอ่ะ เจ็ดนาทีเจ็ดนาที
หนึ่งศูนย์อยู่ฮะ โอ้มีสิทธิ์ฮะ นี่ลมแรงนิดหน่อยฮะ มือทั้งป๋องเนอะ
การเขาอยู่ทั้งสีนะ
เออเดี๋ยวให้มันจัดการเองเอามาเพ่แผ่เอามาก็เขียนไว้เลย เอาอ่ะ เรียบร้อยครับตอนนี้ ออกนำไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ พ่อค้ารอและใจดีมากครับ เตรียมตัวเลยนะครับเจ้ารอด เจ้ารอดแล้วก็ BallOption นะครับ อยู่ไหนฮะทีมงานอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ ไปนั่งจับฉลากแบ่งกลุ่ม ด้วยกันนะฮะ สีจดไปเลยใครเอาไปก็จดไปเลย ฮะ พอ ไอ้ออดลืมปิดประตูอ่ะ อ่าเจ้าแม็กมาแล้วครับ พีเอสบนใหญ่เลยฮะ ไอ้แม็ก ยังยัง มาบอลยังอยู่ อยู่ที่พวกขาลอยใจดีมากครับ ศูนย์พลิกหน้าให้กันนะพลิกหน้า พลิกกระดาษขึ้น อ่าเดี๋ยวหมดคู่นี้แล้วเราจะพักสิบนาทีนะครับแล้วก็ในรอบต่อไปเนี่ยคู่แรกจะเป็นบดินทร์สมุทรนะครับพบกับคนคกยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็คู่สองเป็นบ้านบอล เฟี้ยวหมดเยอะพบกับขุนเดชบายโบโลเอฟซีนะครับ ส่วนอีกอีกสองคู่เดี๋ยวรอ คู่นี้ก่อนนะครับ หมาบอลเหลวมาได้ไหมครับ โลดทีวีถูกยังออกมาดักได้
เวลาดูอยู่อะ
มาครับโลทีวีถูกที่ไปยังดักไว้ได้ครับ อย่าโตกลับบ้างแล้วครับ พอขารอ หนึ่งสองลูกนี้ ยิงอีกทีเรียบร้อยครับ
สามศูนย์
ไปแล้ว เป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับ
ไปเลยไม่ต้องขอเลย ให้ไปให้
มาครับ อีกทีหนึ่งหรือเปล่า หาบอลไปครับ ไหลมาลูกนี้โอ้หลุดออกหลังไป เดี๋ยวขอตัวแทนของปานัน เอฟ ซี นะครับแล้วก็ BallOption แล้วก็ลวดทีวีถูกนะครับ มาจับฉลากก่อนนะครับ จะเป็นทีมไหนที่ต้อง เก็บกระเป๋ากลับบ้านก่อนนะฮะ อ่า ออกมาเล่นแล้วครับบาวิว อีกเลยครับลูกนี้ ยกยาวเลยลูกนี้
กดเลยกดเลย ออกด้วยออกด้วยออกก่อนออกไปออกก่อน มันบอกว่าเหลือหนึ่งนาที
ขอเชิญนะครับตัวแทนจากทีมโลดทีวีถูกแล้วก็ปานันเอฟซีแล้วก็บอล